ครับ <coughs> สวัสดีนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Shadow ไฟ จีน แบบโกงให้เรียบร้อยนะฮะ คุณสามารถโหลดได้ใน Google นะฮะ Google นี่น่าจะมีกันทุกคนนะฮะ เข้าไป Google เสร็จปุ๊บ เข้าไปพิมพ์ไปว่า พิมพ์ว่า Shadow Fight จีน นี่นะฮะ เออ ขึ้นมาแล้วฮะ ถ้าขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะ คุณก็รอนะฮะ รอจนภาพมันจะออก ไม่งั้นก็คุณ เข้าไปที่วิดีโอนะฮะ เนี่ยไง อันแรกนะฮะ แบบโปรเนี่ยมันบอกนะฮะ คลิกเข้าไปที่นี่นะฮะ <coughs> ขออนุญาตฮะ อืม รอแป๊บฮะ เนี่ยคลิกมันจะมาเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะขึ้นเป็นประมาณแบบนี้นะ รอ ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย รอแป๊บนะฮะ คนดูคลิกนี่นะฮะคนดูคลิก นี่เลยมันให้คลิกดาวน์โหลดนะ คลิกเข้าไปที่นี่นะฮะ รอฮะ รอ เนี่ย มันจะขึ้นมาได้ให้ดาวน์โหลดนะ แต่ผมจะไม่ดาวน์โหลด แต่คนที่อยากดาวน์โหลดก็คลิกดาวน์โหลดกันได้เลย ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ง่ายๆฮะ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ